และ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเช่าที่ฉันทำร้าน
หออะไรไม่เคยปรับปรุงอะไรเลยน้ำก็ไม่ไหลไฟก็ไม่ติด
แล้วที่สำคัญนะป้าแกไม่เคยทำความสะอาดหอเลยขยะงี้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งหอเลย
เฮ้ย
เฮ้ยป้าทำอะไรเนี่ยนี่มันข้าวหนูนะ
แล้วไง สั่งมาตั้งเยอะแกตัวแค่นี้กินไม่หมดหรอกแบ่งกันกินจะเป็นไรไป เฮ้ยอุ้ย
โอ้ยป้าอยากกินป้าก็ไปสั่งเอาดิไม่แย่งคนอื่นเขากินแบบนี้ได้ไง
มา
เฮ้ย เอ้า อะไรวะ
เฮ้ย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  เสียงดังอะไรกันวะเนี่ย
ป้าหมูดิวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาแย่งข้าวฝนกินน่ะ
อ้าวป้า เอาเปรียบคนอื่นเขาอีกแล้วนะนี่ป้าทำตัวอย่างนี้ไงใครๆเขาถึงไม่ชอบไม่รู้ตัวอีก
แน่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเช่าที่ฉันทำร้าน
เอ้า
ฉันจะปล่อยให้คนอื่นเขาเช่า ส่วนแกเนี่ยน้องฝน รีบย้ายก้นออกไปจากหอฉันเลยนะยิ่งเร็วยิ่งดีเอาไหมล่ะ เอาไหม เอาไหม ไม่กล้าเลยดิ ไม่กินก็ได้ดู ชิ
โหยถือว่าถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นรู้ว่าพวกเราไม่กล้าทำอะไรไงก็เลยรังแกพวกเรา
โห นี่ เวลาทะเลาะทีไรนะแกก็งัดไม้ตายไล่คนออกทุกทีเลยอ่ะ
แกรู้ว่าพวกเราไม่มีทางไปเพราะแถวเนี้ยไม่มีหอไหนถูกกว่าหอแกแล้ว
อืม ใช่ ร้านนี้ก็เหมือนกันอ่ะ ทำเลดีค่าเช่าถูก ที่อื่นก็มีแต่แพงๆทั้งนั้นแหละ เฮ้ยไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่ไม่คิดตังค์หรอก นะ
ขอบคุณนะพี่กรณ์
เออไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทำให้ใหม่
ขอกินนิดๆหน่อยๆมันขี้เหนียวไปได้ เฮ้ย มันเยอะเลย โอ้ย
เอ้า ป้าหมู ขอกันดีๆสิมาแย่งจากมือทำไมเนี่ย
เอ้าก็ทิ้งอยู่แล้วไม่ใช่หรอทำไมต้องขอเรื่องมากไปไปไปจะไปไหนก็ไปไปเกะกะ ไปไปไปอุ้ยเกะกะจริงๆเลย
ป้า เอ้า ทำไมทำหน้าเป็นตูดอย่างนั้นน่ะใครทำอะไร
ก็ยายป้าหมูอะสิมาแย่งของจากมือฉันเนี่ย มาชนฉันเกือบล้มอีกนะแล้วไม่ขอโทษสักคำคนบ้าอะไรก็ไม่รู้
ฉันก็เหมือนกันอ่ะอยู่ดีก็ไม่แย่งข้าวฉันกินขอฉันสักคำ
ผลทำไงดีอ่ะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะฉันอยากย้ายออกจากหอนี้อ่ะ
และใครล่ามขาพวกเองสองคนไว้ล่ะ น้อยวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่นินทาฉัน
อ้าว แล้วป้าเป็นอย่างเขาพูดจริงไหมล่ะ
ถ้าเกลียดฉันมากนะ ก็ไม่ต้องมาเช่าหอฉันอยู่สิย้ายไปเลยย้ายออกไปวันนี้เลยแต่ว่าฉันจะบอกให้นะว่าเงินมัดจำฉันไม่คืนหรอก ไงกล้าไหมล่ะ <laughs> ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ งั้นก็จำไว้ที่หลังอะอย่าปากดี
โอ๊ย ยิงหมูเขี้ยวตัน
เอ้าเฮ้ย นี่อะไรของป้าเนี่ยลงมาเลย
เอ้าก็แกจะกลับหอยแล้วไม่ใช่เหรอทางเดียวกันไปด้วยกันไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ลงไป
ไปเร็วๆไม่เอาร้อนร้อนฉันอยากกลับไปอาบน้ำแล้วเร็วเข้า เร็วสิอู้รีบ
นี่ฉันเห็นว่าแกแก่แล้วหรอกนะเลยไม่อยากทำอะไรรุนแรงไม่งั้นนะได้มีเลือดตกยางออกกันบ้างแหละ
เฮ้ยอย่าใช่นะเว้ยคนอย่างป้าหมูเนี่ยแกแจ้งตำรวจจับพวกแกแน่
งั้นเราเผาพริกเผาเกลือแช่งเลยไหม ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาเนี่ยแหละ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
หัวเราะทำไมอ่ะพูดจริงนะเนี่ย
โอ้โหว่ะ
ไปลงไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ลงได้ไงนี่ไม่ถึงบ้านฉันเลย
ก็ผมจะแวะกินข้าวป้าก็ลงเดินไปเองดิ
เอาแล้ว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 
นี่ ขับไปอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านฉันแล้วไปส่งหน่อยไม่ได้ไง
30 บาท จ่ายมาดิเดี๋ยวผมไปส่ง
ไอ้งก เดินเองก็ได้วะ
แต่ละวัน
โอ้โห เธอนี่สุดยอดเลยอะ
แล้วไปไงมาไงวะเนี่ยถึงมาพร้อมกันได้อะ
ก็ผมไปซื้อของหน้าปากซอยอะพี่ อยู่ๆป้าแกก็กระโดดขึ้นรถขึ้นมา ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงอะ
ป้าหมูนิสัยไม่ดี ชอบเอาเปรียบคนอื่น
แกคิดว่าพวกเราเป็นเบี้ยล่างไงเว้ยเพราะแกคิดค่าเช่าถูก
นี่แล้วที่คิดถูกอะไม่ใช่เพราะใจดีนะ เพราะแกคิดแพงแล้วไม่มีใครเช่าไง หออะไรไม่เคยปรับปรุงอะไรเลย น้ำก็ไม่ไหลไฟก็ไม่ติด สวัสดิการก็ไม่มีปล่อยให้เราต้องใช้ชีวิตของเราเองอะ
แล้วที่สำคัญนะ ป้าแกไม่เคยทำความสะอาดหอเลย ขยะงี้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั้งหอเลย
นี่ได้ข่าวว่าแกทะเลาะกับคนเก็บขยะด้วยนะเพราะไปคุ้ยขยะเขาจนเละอะ
โอ้ย หลายๆอย่างนะ ช่วยกินหน่อยเลยซื้อมาปีนึงแล้วยังกินไม่หมดเลย
โอ๊ย
ร้อน โอ๊ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ยโอ๊ย
ใจเย็นๆ ออกมานั่งรับลมสักพักเดี๋ยวก็หาย
โอ๊ย ห้องบ้าเลยวะ
อ้าวพี่กรณ์วันนี้ปิดร้านแล้วเหรอ
วันนี้ขายดีก็เลยเก็บร้านไวหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย เสียงอะไรอะได้ยินปะ
เออ
เฮ้ย ได้ยินปะ หรือว่าผีอะ
เฮ้ยผีบ้าอะไรยังไม่มืดเลยยังสว่างอยู่เลย
เฮ้ย เสียงป้าหมูแน่ๆเลยว่ะ
ก็ คงทะเลาะกับใครมั้งหรือว่าก็ด่าชาวบ้านเหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อ ใช่ งั้นก็อย่าไปสนใจเลยนะ
สนใจนี่ดีกว่าช่วยกินหน่อยช่วยกิน
ป้าหมู ป้าหมูครับ มาจ่ายค่าเช่าครับ ทำไมเงียบวะ ป้าหมู เฮ้ย ทำไมเงียบวะ เฮ้ยเปิดได้ไงวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ยทุกคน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 ขึ้นมานี่ก่อนแล้วขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
อะไรพี่กรณ์เสียงดังโวยวายเขาด่าหรอก
ขึ้นมาดูป้าหมูหน่อยเร็วในห้องอะป้าหมูเร็วขึ้นมา
นี่อะไร
ป้าหมู
เฮ้ย
ผมว่า มันแปลกๆนะครับ
ทำไมอ่ะ
เรามาช้าไปครับ แกตายแล้ว
เฮ้ย
ฮะ ป้าหมูตายแล้ว
งั้นแสดงว่าเมื่อวานที่แกร้องแกคงต้องการให้คนช่วยอ่ะ
นี่ถ้าแกไม่ร้ายกับเราเราก็คงมาช่วยแกทันแล้วแหละ คงไม่ต้องมานอนตายอนาถแบบนี้
นี่แหละนะ คนเราทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นจริงๆอ่ะ ทำดีคนก็รักทำเลวคนก็เกลียด ดูสิสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้นอนตายอยู่คนเดียว
ลง
ไงต่อ
ผมว่าเรารีบแจ้งตำรวจดีกว่าครับ
ช้างม้าวัวควายตายไปยังทิ้งกระดูก งาและเขาเอาไว้ให้เกิดประโยชน์ แต่มนุษย์เมื่อตายไปเหลือสิ่งใดเอาไว้ก็แค่ซากศพที่หาประโยชน์ไม่ได้ และความดีกับความชั่วเท่านั้น
แกรู้ว่าพวกเราไม่มีทางไปเพราะแถวเนี้ยไม่มีหอไหนถูกหอกกว่าหอแกแล้วเอาใหม่
4 3 2
ไปลงมาได้แล้ว
ลงทำไมยังไม่ถึงบ้านฉันเลย
เรา โทรแจ้งตำรวจดีกว่าครับ
เออ
ปั๊บกำลังปั๊บโทรศัพท์ ยิ้มยิ้มยิ้ม